เสือแฉ่ง ขุนโจรจอมอาคม เสือแฉ่ง ท่านมาได้เมียเป็นลูกบุญธรรมหลวงปู่ทอง วัดราชโยธา ท่านจึงได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทอง ท่านเป็นคนมีวาสนาทางนี้มาก จึงเรียนวิชาจากหลวงปู่ทองอย่างเข้มขลัง แต่ชะตาฟ้าลิขิตทำให้ท่านต้องมาเป็นโจร เรื่องของเรื่องก็คือ ลูกชายของกำนันไปยิงคนตาย กำนันจึงใส่ร้ายท่านว่าท่านเป็นคนยิง ท่านจึงต้องหลบหนี หลังจากไปตั้งหลักได้ระยะหนึ่ง ท่านทนเก็บความแค้นไว้ไม่ไหว เนื่องจากท่านถูกใส่ร้าย ความแค้นนั้นจึงหนักอกยิ่งหนัก จึงได้ลักลอบกลับไปยิงลูกกำนันตาย เพื่อให้กำนันเจ็บปวดยิ่งกว่าตัวเองตายเสียอีก ซึ่งก็เป็นดังคาด กำนันเกิดความแค้น คอยตามล่าท่านตลอด หลังจากฆ่าลูกกำนันตาย ท่านไม่สามารถทำงานสุจริตได้ จึงต้องออกปล้น เวลาท่านปล้นบ้านใคร จะเอาแต่ที่เขาเก็บไว้ และไม่เคยทำร้ายเจ้าทรัพย์ หรือฆ่าเจ้าทรัพย์ ที่ทำเช่นนี้ได้ เพราะท่านคงใช้วิชาตบะมหาอำนาจ เพราะไม่มีสักครั้งที่เจ้าทรัพย์จะต่อสู้หรือขัดขืน เมื่อท่านไปเป็นเสือแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ตามล่าตัวท่าน เคยล้อมจับก็หลายครั้ง ท่านก็หนีรอดไปได้ทุกครั้ง ปืนกี่กระบอกไม่เคยยิงท่านออก แต่มีครั้งที่สำคัญที่สุด กำนันซึ่งเป็นศัตรูของท่าน นำลูกบ้านมาเป็นร้อย ส่วนที่กำลังกับตำรวจ รวมแล้วหลายร้อยคน มาล้อมท่านที่บ้านแห่งหนึ่ง ท่านก็ได้ใช้วิชามหาอุดขั้นสุดยอด ปืนเป็นร้อยกระบอก ไม่มีกระบอกใดที่ยิงได้ ท่านได้ใช้วิชาอำนาจ ตบพวกที่ล้อมท่าน ท่านเดินถือปืนออกมา ไม่มีใครกล้าจับตัวท่าน ปล่อยให้ท่านหนีไปได้ แต่มองด้วยตาปริบๆ เมื่อตอนท่านอายุมากขึ้น ก็เกิดความเบื่อหน่าย ที่ต้องคอยหลบหนีตำรวจอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงได้เข้ามามอบตัวที่สถานีตำรวจ ตำรวจร้อยเวรจะใส่กุญแจมือให้ท่าน ท่านก็ได้บอกกับตำรวจว่า ผมอายุเยอะแล้ว และก็มามอบตัวเอง ไม่ต้องใส่กุญแจมือหรอก แต่ร้อยเวรไม่ยอม บอกกับท่านว่า เป็นผู้ต้องหา ต้องใส่กุญแจมือ จึงใส่กุญแจมือท่าน ท่านสะบัดทีสองที กุญแจนั้นก็หลุดมือ แล้วท่านก็พูดว่า สงสัยกุญแจมือไม่ดีแล้วมั้ง ถึงตอนนี้เหมือนท่านจะเล่นด้วยแล้ว ร้อยเวรนั้นพยายามใส่อีกสองครั้ง ผลเหมือนเดิม ท่านสะบัดทีสองทีก็หลุด ร้อยเวรนั้นจนใจ จึงให้ท่านนั่งได้โดยไม่ต้องใส่กุญแจมือ และให้ลูกน้องไปตามหาโจทย์ที่เคยถูกท่านปล้นมาชี้ตัว ปรากฏว่าทุกคนชี้ไปที่ตำรวจหมด อันนี้จนด้วยเกล้า ไม่ทราบว่าท่านใช้วิชาอะไร อาจจะเป็นวิชาพรหมสีหน้าก็ได้ เมื่อไม่มีใครชี้ตัวท่าน ตำรวจจึงจำเป็นต้องปล่อยท่านไป สุดท้ายท่านได้ใช้ชีวิตแบบสงบสุข ได้ยินมาว่า มีคนไปต่อวิชากับท่านมากพอสมควร